ครับ OTractor อุดรธานีนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นคูโบต้า L4508Di Special นะครับ เดี๋ยวไปดูรถกัน ครับ คันนี้45 DI Special ปี 54 นะครับ ตัวรถใบดัน ผาน 6 ตราช้างนะครับผม คันนี้หลังคาฝากระโปรงครบนะครับ ผมยังไม่ได้ใส่นะครับ เดี๋ยวไปดู รอบคันกันก่อนก็ได้นะครับ คันนี้เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ เก็บรั่วเก็บซึมเก็บหลวม เปลี่ยนถ่ายของเหลวกรองเรียบร้อยนะครับ ผานตาช้างนะครับ ผาน 6 นะครับ ไฮดรอลิกดีนะครับผม ครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ เครื่องดีครับผมคันนี้ประกันเครื่องประกันเกียร์ให้เลยครับ ไม่มีหอนเลยครับ เครื่องดีมากนะครับ สวยครับคันนี้สนใจนะครับ เข้ามาลองรถกันได้นะครับ อำเภอวังสามหมออุดรธานีนะครับ โทร 0613911117 นะครับ 0613911117 นะครับ L4508 DI Special นะครับ ตัวรถใบดันผาน 6 259,000 บาท ส่งฟรี 200 กิโลเมตรนะครับ 259,000 บาท ส่งฟรี 200 กิโลเมตรนะครับ คันนี้มีประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับผม ใช้กันยาวๆครับผมไม่ผิดหวังคันนี้นะครับผม